สบายดีทุกคน นอกในไทยลาวสวัสดีครับพบพ่อกับบ่าวลาว วันนี้คืออยู่ที่หนองคาย จังหวัดหนองคาย สะพานมิตรภาพนี่เลี้ยวขวาไปเลยครับไปทางเวียงจันทน์ แต่บ่าวลาวสี่หามาเลาะเบิงถนนหนทาง เวียงจันทน์เอ้ย หนองคาย ความเจริญของหนองคาย บ่ได้มาโดนแล้วครับ สี่ห้าปีเปลี่ยนไปหลาย หรือว่าเจริญไวแห้ง เป็นเมือง บ่ใหญ่ครับแต่ว่าหักความเจริญนี่ถือว่า เจริญไวครับ มีทุกอย่างทุกแนวคือกัน เดี๋ยวเขา ไปเบิ่งภายในว่า ภายในหนองคาย มีหลายเส้นครับทั้งเส้นเลียบโค้ง เส้นกลาง เส้นนอกเส้นใน <laughs> หลายเส้นโพด หาลอกเบิ่งข้างในดีกว่าครับตลาด เส้นนอก เจริญอยู่แล้วมีหลายอย่างหลายแนวแล้ว ทั้งแมคโครทั้งโลตัสมีหมดแล้ว เอาแต่เสาไฟแดงนี่ก็งามแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ซุ้มประตู ซุ้มประตูเทศบาลหนองคายงามได้เป็นเป็นพญานาค ตอนตอนแรกเขาสิมา มีตลาด มีดนตรีเล่นอยู่นี่ครับ อยู่หน้าวงเวียนนี่เนาะสิมีเวทีดนตรีเล่น มีแนวขายของ อยู่ตรงศาลากลาง จังหวัดหนองคาย นี่เขากางเต็นท์ไว้นี่ไว้สำหรับมื้อแลง บ่แม่นเขาเลิกแล้วบ่เขาเก็บแล้ว คืนก็มีหมอลำ น้อยๆ หมอเล่าก็มานั่งกินข้าวอยู่นี่ละ นี่คือในตัวเมืองหนองคายครับ แต่แบบเรียบง่ายอยู่เนาะชาวบ้านอยู่นี่โอ้ นี่ปั๊มเชล อยู่ในตัวเมืองเลย ปั๊มเชลมีหลายอยู่หนองคาย บ่คือจังหวัดเลยเด้ จังหวัดเลยบ่มีปั๊มเชลเด้พี่น้อง นี่คือเส้นบ่แม่นเส้นเลียบโขงเนาะ บ่แม่นเส้นเลียบโขงเนาะครับเป็นเส้นแบบ กลางๆก็ได้ก็ว่าได้เลี้ยวซ้ายไปนี่เป็นเส้นเลียบโขง แต่บ่าวลาวสิพา แล่นไว้จักหน่อยสีแล่นเข้าไปเลียบ เลียบโขง ไปหาแนวกินเช้าก่อน มันสิบ่แม่นเลียบโขงเลียบโขงก็มีอีกเส้นสุดพุ่นเด้ครับ มีอีกเส้นก่อนเลียบโขงอีกโอ้หลายเส้นหลายสาย ถือว่าเป็นเมืองเจริญครับ ถึงสิบ่กว้างใหญ่ไพศาลก็สิเป็นเมืองแบบ เศรษฐกิจดีอยู่ เป็นเมืองเจริญ ครบทุกอย่างครับ แต่บ่ถึงกับอ่า เจริญถึง อ่าเท่ากับอุดรเนาะแต่ว่าก็ คล้ายๆกันครับ เป็นเมืองเศรษฐกิจ ดีอีก แหล่งหนึ่งของเมืองไทยครับหนองคาย เมืองหนองคายติดกับเวียงจันทน์ ถือว่าบ้านเมืองเพิ่นเจริญไวอยู่ แต่ก่อนมา บ่ทันได้มีหลายปานนี้นี่ พี่น้อง ถนนหนทางบ่ได้เป็นจั่งซี้เดะอันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่หมดเลย เฮ็ดท่อระบายน้ำ แล้วก็ ลาดยางใหม่ ถือว่าเมืองน่าอยู่อยู่ครับ ในช่วงเสาร์อาทิตย์เพิ่นว่ามี อันนี้ ถนนคนเดินบ่ นี่ ตลาดโพชัยนี่ วัด วัดโพชัยก็เดียวเลยป้ายเอ้ยเลยปั๊มน้ำมันไปเลี้ยวหัวครับ วัดโพชัยก็คือวัด วัดโพชัยคือวัดหลวงพ่อพระไสย เดี๋ยวบ่าวลาวสีเดียวซ้าย ตรงไปอีกกับไปทางอุดรได้ครับ ไปเบิ่งริมโขง โอ้ย พาพี่น้องไปเบิ่งริมโขง เบิ่งเขตติดต่อกันระหว่างเวียงจันทน์ กับหนองคายครับถนนหนทางอยู่ หนองคายนี่บ่มีเลยเป็นทางแดง ทางลาดยางหมด โอ้ยฮอด แคมโค้งแล้วพี่น้อง ไปทำอันนี้บ่ไปวัด ไปทำอิหยังก็ทำพญานาค ไปบ้านเล่าบ่ได้ไปดอกแต่ว่ามาเบิ่งก่อน แวะพา พี่น้องมาเบิ่งแคมโค้ง ริมแม่น้ำโขงพี่น้อง บรรยากาศแล่นออกกำลังกาย คุณของคุณเป็นพญานาคพี่น้อง พาไปเบิ่งทางพญานาคดีกว่า ก็แล่นออกกำลังกายดีเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีดีครึมๆครับคือจังฝนสิตกหรือว่าแดดบ่ทันออกบ่จัก นี่ องค์พญานาคนี่ก็งาม เป็นศาลครับตรงนี้เป็นศาล มันก็ออกมากำลังมาออกกำลังกาย ฝุ่นพญานาค วัดลำดวน ทางคุณกับฟังเวียงจันทน์ครับ คิดฮอดบ้านเด้ ทั้งฝุ่นกับถือว่าเจริญแต่ว่าหากบ่ แต่บ่ถึงขนาด เจริญปานใดครับ สู้หนองคายบ่ได้ดอกทางนี้ รูปปั้นพญานาคครับปั้นงามเลยสองตัว เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดหนองคายครับ นี่ก็คือเป็นเจดีย์สารพัดนึกเนาะ คนมากราบไหว้เลยพี่น้องหนองคายเจดีย์เก่าแก่ อยู่ภายใน อยู่ในหันละ ที่วัดลำดวน เจดีย์สารพัดนึก มามุมนี้ก็เป็นพญานาคครับ สัญลักษณ์จังหวัดหนองคาย พญานาคสองโตโคโลบักใหญ่เลย สร้างอยู่ริมโขงครับ ถ้ามองจากฝั่งเวียงจันทน์มานี่สิเห็นเลยพญานาค สองตัวนี่งาม อลังการครับ พวก เพิ่นออกกำลังกายผู้เฒ่า สมาคมไทยเก๊ก <laughs> นี่ละผู้เฒ่า ออกกำลังกายนี่คือว่ามีชีวิตยืนเด้อายุยืนเด้ พญานาคพ่นน้ำครับ ฝั่งพุ่นเป็นเวียงจันทน์ รายละเอียดของ เขาเฮ็ดแบบงามอีหลีเด้เป็นเกล็ด ทำจากโลหะครับ แล้วมาประกอบกันเป็นชิ้นเป็นชิ้นเออความคิดดีแฮง ฝีมือ สีสะท้อนแสงกับพระอาทิตย์ ออกเป็นเขียวๆใบเอ่อคล้ายๆปีกแมงครับ ปั้นงามอยู่ สวยงาม สุดยอด คิดฮอดลาวเนาะ อยากกลับบ้านเด้ คุณสะพาน มิตรภาพไทยลาวอยู่พูน บ่าวลาวบ่ได้ไปดอก เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าเจอกันใหม่ไอ้ในคลิปหน้าครับผม สบายดีเวียงจันทน์ พบพ้อกันใหม่ครับ สบายดีสวัสดีครับ